อืมเอาเรื่องจริงมาบอกนะสิ
มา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 ลาบปลามื้อนี้บ่เห็นตอนตึก ยากเวียกหลายอย่าง
อ๋อบ่วง
เอาบ่ ใส่พริก
เอาเอาไปโลดบ่วงบ่ได้อึด
มันเรียนออก
เข้าตำตาไว้
จำปา
ไปใส่
พิลึกขนาด
เขาจำจา
น้ำ หิวยังก่อน
แมนสุแนวเดียว
ไปที่เราไปเอาที่เราเอาอย่างไปเอาอย่างไปเอาอย่างใช้รองเท้าก่อนเด้อจะเอาอย่าง
อืม
ฮะฮะ
ทั้งก้อยทั้งจ้ำ
ไปใส่
อืม
เอาไปใส่รองเท้าก่อนซะ
ตึกมาใหม่ๆสดๆเนาะ
หิวน้ำหิวนมหมดใส่รองเท้าอยู่ใส่ล่ะ
บ่กินเป็นสีส้มฝาน
อืม
ฮอฮอฮอเห็นว่าเนี่ยฮอ
เขากินบ่เป็น
อืม
อืม
แจ่วขมไซบัด
เจ้าคือปลาพี่น้อง
อืมแจ่วขี้ปลา
ใส่เอารองเท้าแล้วแม่นให้ถือใส่เอา
พริกแจ๊กกระเทียม
มักพริกเนี่ยใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว ม้วนบัดนี้
อืม
อืม
ตีนคือดำแท้
ฝากแม่มากินกู ใส่ปลา
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอด
อืม
มาพี่น้อง อืม มาชม
เอาบ่อนไปเบิ่งคุยเขากินว่าเดี๋ยว
แจ่วขี้ปลา
หนูบ่เคยเห็นคนกิน
เว้ย ครับครับ เอาใส่เอานี่ ใส่เอาก็เกิบเขาให้ใส่มันเขาให้
อืม
ยำบัวคือบอกบาวแดง
ถือ หืม ฮะ
เกลือจากมือว่าหยาบ
ไปใส่ เอานั่งนั่งอู้
อืม
นั่งนั่ง
อืม
มันโดนมันเหี่ยว
ช่วย ช่วยช่วยเลย
ไป พาลูกหลานไปกินนมก่อนเอาเลย
อืมอืมอืม
ไปเบิ่งเกลือแบบ
บ่กินน้ำกันเฮ้ย
บาวแดง
โอ้ยเจ็บปากขิง
เอากระปูลงกระทะนะ <laughs> ขนาด
อืม
ก่อยเป็นตัวเลยยางหูข้องง่วมอยู่
หมด หมดแดงอะฮักเนาะ
อืม
ลูกให้ลูก
หมดแดงมาเช้ากินข้าว
ของคือขี้ร้ายจังวะ
มันมันสุภาพนะ
อืม
บาวแดงเป็นตะเบิงอยู่ บาวแดงบาวเท้าสุภาพ
ไปแล้วนี่มาเลย
แม่น
ไปแล้วนี่
คนอื่นก็บ่ค่อยเป็นไรหรอก
มัน
บ่แดงก็บ่เช้า
แจ็คแป๊บโฮ่น่ะโอ้มันอยากเป็นแห้ง
อืม
อืมมีแต่หัวปลาตอนบ่มี
เอาต้มหัวป่าลูกเขาให้สดน้ำ
เด้ตอนมัน
อืม อืมอีเมนะ
ปลาอารมณ์ดี มีแต่หัว
ป่าหัว
เอาคุยเอา
อืม อันนี้ห่อนๆบาทเนี่ย
เย็นนะ
ใส่บ้วยเข้าไปหลอดเบิ่ง หาเปื่อนไว้ไงกันห่อ
อืม มีแต่ดวงความเลย <laughs> กูนะ
ปลอดสารพิษเด้
อืม ตุ้ยเข้าไปกินดวง
หืมลงตารางกับเขาบาทนะ
มาได้มาได้
โอ้คำหันคือขัดอยู่ว่ะ
อืม
นี่มื้อนี้แหละกูกินกับแกล้มน้ำสูหลายนะ <laughs> ถามมันนกตำรวจ
มา
เฮ็ดสิล่มสิตายกินคำสองคำ
อืม อืม
อืม
เขาเฮ็ดกินกินบ่เป็นเด้ทางนี้ เขาเขาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้
อืม แม่น คำที่สอง
อืม นี่เอาแจ่วแจ่วเพี้ยใส่
ใจไทย
ใส่เยอะๆเลย ใส่หลายๆนี่อืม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 
อืม
เจียวเพียเพียปลา
อืม จักพริกจักกระเทียม
อื
อื
ม
ม
อ้ายข่อย
อืม
<laughs> ติดใจเลย คนลาวเฮ็ดให้กิน
อืม
บ่เคยกินแบบนี้แล้วว่ะแซ่บแล้วว่ะ
ใส่
<laughs> นี่น้องชายนะน้องชายละ ลูกละหลานละ มันจะพูละ อืม
อืมหาเสื้อบัด
อ่า อันนี้อย่าเข้มด้วยนี่ ตัวเนี้ย นักเกลือเนี่ย
ก็ถึงก็เข้มไปนะ
น่ะ
ถึงนัว นัวบ่เลิกนะ
มาเห็ด มาเห็ดมากินเค็ม
เป็นเงือเบิด
อืม
มาเห็ดมากินเค็ม
อืม
อ๋ออ๋อ
มันดึงไหมดึงเค็ม เออน่ะเกี่ยวเขาอยู่ใช่
ได้มั่วแล้วบัดนี้
เอาข้าว
ดูเพิ่ม
เอ้ากินขมเข้าไปกินเหล้าขาวหวานเว้ย
หวานจริง
บ่หวานแม่นได้อผม กินคำหนึ่งจะที่แหลกเลยมันกิน
หัวปลาหัวปลาเค็ง
อืม โอ้แต่ละคน
กูละบ่ได้ตึกจักเทื่อซ้ำแห <laughs> เจ้างามตึก
<laughs> เฮ้อ
ข้าจะเอาอันเถอะอยู่
อืม ห้อง
กับม่อง
เจอแล้วห้องเลยนะ อยากไม่ไปได้แล้ว
เดี๋ยวมันแรงมันก็บวกเดี๋ยว
อืม
มันก็บวกเดี๋ยวของกันน่ะ
ผมอยากแล้วไม่ต้อง
ว่าคันเอาตัวตัวน้อยๆไปนี่มันหาง่ายเด้อ
อืม
ตัวน้อยๆ
มันก็จริงห้อง
มันง่วง
อืออือ
ง่วงบวกอ่ะ
กินไปพร้อมหมดกัดไปพร้อม
บ่มา
มันแกงบ่
เฮ็ดน้ำเฮียใส่ขา
อ่าว่าหมดกัด
ก็ไม่หมดกัดงานตัวเนี้ย
เหลือสดแซ่บบ่น้ำก๊อก
โอ้
แซ่บคือเก่ามันสุกเนาะ
ลง ลงทุนก็ซับ
มันบ่แม่นน้ำประปาเด้
น้ำกอกเนี่ย
น้ำประปาบ่กล้าเด้
อืม
น้ำกอกเนี่ยเอามา เอามาตัวน้ำท่อมแดงๆคือ
อืม
นี่ดิน้ำมันดูดขึ้นเด้
อืม
ดูดบาดาล
อืม
น้ำมันนอนน่ะเด้ อันนั้นมัน
เอาน้ำนอนล่ะนอน
อันนั้น ตะกอนมันนอน
เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยอิหยังหำ
อิ่มแล้ว
เอา
อืม มันดึงหมูพริกบ่ล่ะ
หมดแดงยังโตใหญ่กระเดียกกระดออู้ย
เอาเกลียวน้ำไปเจ็บ
พี่ละ
มดแดง
มันบักบักอันหนึงบ่
มดแดงแตง
อัน เฮ็ดโพดโพดไหม อัน
ไม่
เอาอันเนื้อ
อุ้ย
เอาเนื้อไปจุ่มหั่งมดแดง
อ
อืม
ไปืจุ่มบักโดนหนึ่งเป็นถ่ายคลิปนะ
ม
สวดพร้อมบ่จักเอาเอาใส่ปากข้าวดึงหน่วยใหญ่ๆจังหน่อยเขาเขาเจ้าฝานแล้วแช่น้ำ
อืม
กินกับแจ่ว เขามาเฮ็ดให้บ้านนี่กินเบิ่ง โอ้เขาบ่เคยกินดอกแบบจั่งซี้ว่าซั่นว่า อู้ มันกินแต่ก้อยกระป๋อมแล้วมื้อเจ้าว่า บัดเที่ยลองเบิ่งเอ้าบ่ฝาดตัวละเนาะแล้วว่า คือจั่งบ่ได้เอาบักหอยมา
เอาไปหาหลักเขา
อืม
หลักเขาอย่างนี้
บักหอยจูบหลายหลายเด้
อืมอย่าลืมนะเมื่อเอารับเอาเท่าเมื่อนำ
อืมครับอืม
มันได้เลย
เออเดี๋ยวจะเอาบักหอยเชอรี่มานำ
อืม
มันหน่วยเต็มอีหลีว่ะ มันมันข้างอันไอ้จันหงายนะ ถ้าข้างแรมเนี่ยหัวบ่เต็มเนี่ย
อืม
โอ้มันแม่นความผู้เฒ่าว่าอีหลีตั่ว จ้อยจ้อยตัวใหญ่ปานใดก็จ้อย
น้ำชุดในหมอยังยังได้หามคิว
อืม
เอาเอาอิ่มกับไปเอามาให้แม่ไหนก็ลูกแม่ถ่ายวิดีโอได้นี่นะแม่สิเอาลง
เดี๋ยวมาเท
YouTube
เดี๋ยวมาเทไป
ใส่ง่ายอยู่จ้าลูกก็ได้ อืม มาแรกๆน้อยๆเฮ็ดคลิปลง YouTube <laughs> บอกแม่แม่อยากเฮ็ดคลิปลง YouTube เฮ็ดได้คลิปสองคลิปขี้คร้านบัดนี้ แม่ก็เลยเฮ็ดเองต่อมาเลยบัดนี้ อย่าบ่ได้บัดนี้
ที่แรกน้องไอคิวติ
อืม
เอามาใช่ ลงเบิดหม้อเฮ็ดเลย ดำปื้อๆ
ไปเหลือ
บ่ได้ซื้อเครื่องสูบน้ำยากดอกมีแต่ผู้สาน้ำเก่ง
<laughs> ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ นี่นี่คักอันนี้หันตัดปัดอยู่พี่น้องเอ้ย กินได้พี่น้อง เคยกิน
ผู้ใดเคยกินแจ่วขมสิติดใจโลด
บ่แม่น แม่นสุดยอดอีหลี
ผักปลอดสารพิษอะไร
เอ้อหมดก็พอหมด
โอ้ไปหาไล่เอาหนูเด้อ
โอ้ยเฮีย <laughs> เสียดายดิ
แม่จังหวัดเชียงรายวิธีเอาหนูครับ ปล่อยหนูกับคากปิน
ซื้อบ่วงสักห้าบาทบ่วะ
กอด
มาเฮ็ดบ่วง
แม่น บ่วงบ่ได้แพงดอก
สักห้าบาท
เอาละ อืมจุ่มเลยนะ
เออสิเป็นจั่งซั้นตั่ว <laughs> ลงไปแห้งเลย
จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มเลย
บักเขือจิ้มแจ่วขมเคยเห็นบ่ครับพี่น้อง
อ่ะ อืม
สองหน่วยเด้อบาดนี้สืบขี้มูกนะ
เนาะ
อืม
บักพริกบ่เผ็ดเท่ากระเทียมเลย กระเทียมเผ็ด
ฉันเขาก็เอากระเทียมใส่ตำบักหุ่งมันตัว
ใส่เหมือนกันเผ็ดไปพร้อมๆกันเลย
หิว หิว
อืม ตรงบ่ฮัมตรงหน้าแม่อยู่บ่
ตรง หักมืด
หืม อืมสาใจจะโดน
เออกระตุกหักตัวตีนก็เลยมืด
อืม
ขอกลาง ขอกลางให้เด้อสิเอาไปฝากเมีย
อืม
ลูกน้องมันหันหลาย อยู่นี่บ่มีแนวกินดอก
เนี่ยนะเห็นคลิปครั้งนะ ว่า
ไป
สองคนเมียอันเขาเอาคลิปลงอัน อันนั้นนะ ต้องเฟซต้องยูทูบคักเอ้ยเราก็หาจนได้เอง
อืม ตัวเมียกับปานนั้น <laughs> เนี่ยคือคือเนาะ
อืม
ตีดากไม่เท่ากับปานนั้น
เดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวลูก
ไอ้ปะวะโดดแลนมาพ่อเมียอ้าวผู้ใดล่ะอยู่หั่นนู่น ไม่เท่า อืม
มา คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้ายขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่บ่กินเนาะสำหรับคนกินก็แซ่บคือเก่า อืมคำใหญ่คำน้อยบ่ต้อง มักคำใหญ่
นี่สวยคักเลย
ไม่
อืม
อืม
อืมบ๊ายบาย
อืม
ไปแล้ว